ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับหน่วยการเรียนรู้นะคะในเรื่องของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะซึ่งจะเป็นหน่วยการเรียนรู้หนึ่งในวิชาภาษาไทยพื้นฐานสองนะคะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะคะสำนวนสุภาษิตนะคะตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนั้นนะคะได้อธิบายความหมายของสำนวนสุภาษิต ไว้ว่านะคะถ้อยคำที่เรียบเรียงโวหารบางทีก็ใช้ว่าสำนวนโวหารหรือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วนะมีความหมายไม่ตรงตามตัวนะคะมีความหมายอื่นแฝงอยู่ด้วยเช่นการสอนจระเข้ว่ายน้ำนะคะรับไม่ดีโทษปี่โทษกลองสำหรับการสอนจระเข้ว่ายน้ำนะคะในตัวอย่างหมายความว่าคนที่ นะคะสอนผู้อื่นนะคะทั้งทั้งที่เขาเนี่ยมีความรู้ความชำนาญอยู่แล้วนะจึงไปตรงกับสำนวนที่ว่าสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำนะคะสำหรับรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองก็คืออันนี้นะคะไม่เคยคิดถึงความผิดของตัวเองเลยนะคะนึกถึงแต่ความผิดของผู้อื่นโทษผู้อื่นอยู่เสมอไม่เคยคิดถึงว่าตัวเองนั้นมีความผิดอะไรหรือเปล่าจึงทำให้เหตุการณ์ต่างๆเป็นแบบนั้นนะคะ ต่อเลยค่ะเรามาต่อกันที่ว่าคำพังเพยนะคะเราจะได้ยินติดหูเลยค่ะสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะคำพังเพยก็คือถ้อยคำที่กล่าวให้ข้อคิดนะคะเน้นนะคะว่าให้ข้อคิดโดยจะกล่าวรวมไปถึงพฤติกรรมนะหรือการกระทำบางอย่างในสถานการณ์ต่างๆแม้กระทั่งบอกว่า ปิดทองหลังพระการปิดทองหลังพระนะคะคือการทำอะไรโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนโดยไม่ให้คนอื่นนั้นมายกย่องหรือ ให้ความ สนับสนุนนะคะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าตัวเอง นั้นทำสิ่งใดนะคะแต่เป็นการทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะโดยที่ไม่ให้ผู้อื่นนั้นรู้ตัวหรือรับทราบนะคะดังนั้นสุภาษิตคำพังเพยก็เลยจัดรวมไว้ในสำนวนด้วยกันทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงได้ยินติดหูว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเพราะฉะนั้นทั้งคู่นะคะมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบนะโดยใช้ถ้อยคำที่สืบเนื่องกันมานานแล้วสืบเนื่องคือกล่าวต่อต่อกันมานะคะโดยที่ นะมีใช้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันก็ยังคงมีใช้อยู่นะคะต่อไปลักษณะของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยที่เราพบกันอยู่นะคะในปัจจุบันก็จะมีสำนวนต่างๆดังต่อไปนี้ นะคะ เช่นสุภาษิต ลักษณะของสุภาษิตนะคะจะเป็นถ้อยคำสั้นๆนะคะกระทัดรัดแต่มีความหมายลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยเจ้าบทเจ้ากลอนสัมบัติสำนวนดีมากนะคะคำแต่ละคำที่ใช้ก็จะมีสัมผัสคล้องจอง หรือบางครั้งอาจใช้คำแปลกชวนให้สะดุดหูสะดุดตาสะดุดใจทำให้ต้องคิดและตีความ ส่วนใหญ่สุภาษิตที่ใช้กันในสังคมไทยก็มักจะมาจากคำสอนทางพระพุทธศาสนาในในธรรมะในพระพุทธศาสนาก็ได้นะคะที่เรามักจะได้ยินกันอยู่ในทุกๆวันนี้นะคะ ดูตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าทำดีได้ดี นั้นความหมายของการทำดีได้ดีคือสอนให้ทำดีก็จะได้รับผลดีตอบแทน หากผู้ใดทำชั่วนะคะ เรามักจะได้ยินว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพราะฉะนั้นสอง สองส่วนนี้นะคะ สองสำนวนนี้ สองสุภาษิต สองสำนวนนี้นะคะ จึงสอนให้เรานั้นทำความดีละเว้นจากการทำชั่วนะคะ ถ้าเราทำสิ่งที่ดีๆ ผลดีก็จะเกิดกับตัวเรา ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราก็จะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่ไม่ดีตอบแทนกลับมานะ ต่อไปน้ำขึ้นให้รีบตักนั้นนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักก็สอนให้เราทำ ทำในสิ่งต่างๆ หรือไขว่คว้าเอาโอกาสต่างๆ เมื่อมันมีโอกาสมาถึง อย่างเช่นเราได้ทุนไปเรียนต่อ นะ ไปเรียนต่อต่างประเทศไปเรียนต่อตรงไหนก็ตามนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อ เวลาหรือสถานการณ์ต่างๆนั้นมาถึง จะทำให้เห็นว่าเราต้องรีบไขว่คว้าสิ่งนั้นเอาไว้ บางครั้งโอกาสดีๆนั้นไม่ได้มาถึงเราได้ง่ายง่ายดายเสมอไปนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ตรงนี้นะสอนให้เรารู้จักเชื่อมั่นนะ แล้วก็อย่าเชื่ออะไรใครง่ายๆนะ พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ สอนให้รู้จักระงับความโกรธในตัวเราเนี่ยค่ะ บางครั้งเราโกรธ อ้าว เราโกรธอะไร โกรธทำไม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราระลึกเสมอว่า เราจะชนะความโกรธได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีความโกรธ ใครทำอะไรเรา เราก็จะรู้สึกว่า อ่ะ อย่าไปโกรธเขาเลย อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นจงระงับความโกรธด้วยความไม่โกรธปล่อยวางนะคะ นี่เป็นคำสอนที่สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้นะคะ อ่ะ ส่วนคำพังเพย เรามาดูคำพังเพยบ้างนะคะ คำพังเพยมีลักษณะเป็นถ้อยคำที่ให้ข้อคิดกล่าวถึงพฤติกรรม หรือธรรมชาติรอบตัวเราโดยมากนะคะ จะเป็นถ้อยคำที่ ให้ข้อสรุปการกระทำหรือพฤติกรรมโดยทั่วๆไปของมนุษย์เรานะคะ อาจจะ อาจจะมีที่มาจากนิทาน มาจากตำนาน หรือมาจากวรรณคดีต่างๆก็ได้ ที่ ที่เราเรียนวรรณคดีมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เจอ เกี่ยวกับเนื้อหาของวรรณคดีในลักษณะต่างๆ ที่เรานำมาพูด นำมาเปรียบเปรยนะคะ กลายมาเป็นสำนวนที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ เช่นทำเป็นทองทองไม่รู้ร้อน ขมิ้นกับปูนกบเลือกนายทำคุณบูชาโทษอย่างทองไม่รู้ร้อนเนี่ยนะคะก็เปรียบเทียบกับการที่ทำตัวไม่รู้ไม่มีความรู้สึกหรือไม่สนใจไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยอย่างเช่นเวลาครูสั่งงานนักเรียนหรือครู เตือนนักเรียนนักเรียนนั่งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เขาเรียกว่าทำเป็นทองไม่รู้ร้อนหรือขมิ้นกับปูนนะคะขมิ้นกับปูนหมายถึงการไม่ถูกกันทะเลาะกันเป็นประจำเลยสองคนนี้มาเจอหน้ากันนะคะ ชอบชอบพูดจาเปรียบเทียบกระทบกระเทียบกันอยู่เป็นประจำเขาจึงเรียกว่าขมิ้นกับปูนนะไม่ถูกกันนะกบเลือกนายนะหมายถึงคนที่เลือกมากหรือเรื่องมากเลือกจนตัวเองนั้นต้องเดือดร้อนก็เป็นได้นะคะทำคุณบูชาโทษการทำคุณบูชาโทษหมายถึงการทำความดีแต่กลับได้รับผลในสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยตอบแทนกลับมานั่นแสดงว่าบุคคลนั้นน่ะ ตั้งใจทำดีอ่ะแต่กลับถูกว่ากล่าวกลับถูกตำหนินะคนนั้นก็จะเสียความรู้สึกไปเลยนะคะอ่ะนี่คือพูดถึงการทำคุณบูชาโทษนะครับอ่ะต่อมาเราจะมาดูถึงเราอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วบางสำนวนบางสำนวนอ่ะมีที่มาเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศสภาพแวดล้อมนะเครื่องเข้าของเครื่องใช้ต่างๆมากมายเลยนะคะเขาบอกว่าการที่สำนวนไทยเนี่ย มีความงอกงามนะมีความเจริญมาจากบริบททางสังคมของคนไทยทั้งสิ้นเลยรวมถึงวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะสิ่งแวดล้อมดังกล่าวนั้นนะนับตั้งแต่ธรรมชาติหรือพฤติกรรมกิริยาของมนุษย์อวัยวะต่างๆของร่างกายเครื่องใช้ไม้สอยและอาหารการกินนะคะในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะหรือแบบแผนประเพณีและวัฒนธรรมศาสนา นิทานหรือตำนานนะคะวรรณคดีประวัติศาสตร์การละเล่นกีฬาและการแข่งขันรวมทั้งสำนวนไทยบางสำนวนนะคะยังมีที่มาจากต่างประเทศด้วยนะคะ เราจะมีตัวอย่างพอสังเขปก็คือให้เราให้เราดูตัวอย่างสักเล็กน้อยนะคะว่ามันมีที่มาจากตรงไหนบ้างมันเกิดขึ้นจากตรงไหนบ้างของสำนวนไทยนะคะะดูนะคะที่มาชนิดที่หนึ่ง นะคะข้อที่หนึ่งสำนวนไทยที่มาจากธรรมชาติ เกิดจากธรรมชาติเช่นกวนน้ำให้ขุ่นน้ำท่วมทุ่ง ฝนตกไม่มีเค้าพลอยฟ้าพลอยฝนไฟไหม้ฟางนะคะฝนตกขี้หมูไหล ไม้นอกกอเด็ดบัวไม่ไว้ใยแตงร่มใบต้นไม้ตายเพราะลูกไม้ป่าเดียวกันไม้หยอกไก่กาคาบพริกงูงูปลาปลานกสองหัวอะ อย่างน้ำท่วมทุ่งก็คือทำอะไรเนี่ยไม่มีเนื้อหาสาระเลยนะคะมีแต่น้ำอย่างเดียวไร้สาระตลอดนะคะไม่มีความสำคัญอยู่เลยหรือไม้นอกกอก็คือคนที่ทำอะไรผิดแผกแปลกไปจาก พวกเดียวกันนะคะหรือกาคาบพริกกาคาบพริกเนี่ยหมายถึงพริกมีสีแดงกามีสีดำนะคะก็คือตัดกันโดยสิ้นเชิงอย่างเงี้ยค่ะหรืองูงูปลาปลาก็คือคนที่มีความรู้เพียงเล็กๆน้อยๆก็คือรู้อันนู้นนอันนี้หน่อยนะคะเขาเรียกว่ารู้แบบงูงูปลาปลาไม่ได้รู้แจ้งนะคะอย่างนี้นะคะต่อไป นะเราจะมาดูสำนวนชนิดที่สองนะสำนวนไทยที่มีมาที่มีที่มาจากพฤติกรรมของมนุษย์เองนะคะเช่นนั่งชี้นิ้วกัดฟันเถียงคำไม่ตกฟากตีฝีปากบีบน้ำตาตาเป็นมัน นะสั่นเป็นเจ้าเข้าจีบปากจีบคอนั่งชี้นิ้วหมายถึงไม่ทำอะไรเลยมีแต่สั่งเพียงอย่างเดียวนะคะกัดฟันก็คืออดทนแบบอดทนอดกลั้นนะคะอ่า อ่า สั่นเป็นเจ้าเข้าอาจจะมีลักษณะอาการของ กลัวหรือโกรธก็ได้อย่างนี้นะคะเถียงคำไม่ตกฟากเวลาพ่อแม่สอนเวลาพ่อแม่เตือนหรือครูเตือนนะคะนักเรียนอาจจะ นักเรียนในความรู้สึกของนักเรียนอาจจะเป็นคำแก้ตัวหรือเป็นเหตุผลของนักเรียนแต่ถ้าคนสมัยก่อนเขาจะบอกว่าแม้เถียงคำไม่ตกฟากนะคะก็คือพูดไม่หยุดเอาเหตุผลตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะมา เขาเรียกอะไรนะ ขัดงัดข้อหรือ ทำเป็นตัวอย่าง นะคะเป็นข้อ เหตุผลของตัวเองนะครับนะสำนวนที่มาจากอวัยวะต่างๆของร่างกายสำหรับสำนวนที่มาจากอวัยวะต่างๆของร่างกายเช่นคอขาดบาดตายใจจืดตะโพกสุดเสียงสังมือขวาปากหวานหัวล้านได้หวีอกไส้ไม่ขมมือสะอาดอ่ะมาดูตัวอย่างสุดอันตรงมือสะอาด นะคะนักเรียนจะได้ยินเสมอค่ะนักการเมืองมือสะอาดหมายถึงคนที่ มีความเขาเรียกอะไรนะ ซื่อสัตย์ไม่คดโกงเขาเรียกว่านักการเมืองมือสะอาดใจจืดก็คือไม่ยอมช่วยเหลืออะไรเลยนะคะกับคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนนะคะมือขวาก็คือคอยเป็นคนที่ ช่วยเหลือหรือรู้สถานการณ์ทุกอย่างทำงานให้ได้ทุกอย่างอย่างนี้เรียกว่ามือขวานะคะรู้ใจกันตลอดนะคะอันที่สี่นะคะสำนวนที่มาจากเครื่องใช้ไม้สอยและอาหารการกินในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะเช่นเกลือเป็นหนอนห่อข้างแคร่ข้าวแดงแกงร้อนน้ำตาลใกล้มดเค็มเป็นเกลือถือบังเหียนนะน้ำตาลใกล้มด พระขัดหลังเล่มเดียวล้มหมอนนอนเสื่ออ่ะถ้าเป็นล้มหมอนนอนเสื่อก็คือมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะต่อไป ข้าวแดงแกงร้อนก็คือการไม่รู้จักสำนึกบุญคุณคนนะคะที่เขาให้ความช่วยเหลืออย่างนี้เป็นต้นนะคะไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนไม่รู้จักสำนึกบุญคุณอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเอาสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเปรียบเทียบนะคะมาเปรียบเทียบให้เห็นจริงว่าอ่ะอย่างเงี้ยมันเกิดจากที่มาโดยธรรมชาติโดยการ ใช้ชีวิตประจำวันของคนเรานะครับ อันที่ห้าสำนวนที่มาจากแบบแผนหรือประเพณีวัฒนธรรมเข้าตามตรอกออกตามประตูสิบมีครูสิบพ่อค้าไม่เท่าพญาเลี้ยงร้องเพลงในครัวได้ผัวแก่เข้าตามตรอกออกตามประตูหมายความว่า นะคะการทำอะไรที่ถูกต้องตามแบบประเพณีอย่างเช่นเข้าตามตรอกออกตามประตูเนี่ยหมายถึง การทำอะไรที่ถูกต้องนะทำตาม ระเบียบแบบแผนที่เขาวางไว้นะคะหรือ ร้องเพลงในครัวได้ผัวแก่อันนี้เขาเอาไปเปรียบเทียบนะคะเมื่อ ผู้หญิงที่ทำกับข้าวทำอาหารเนี่ยมันอาจจะ ถูกเขาเรียกอะไรนะคะสับเพร่าหรือทำอะไรไม่ถูกช้าอย่างเงี้ยค่ะมัวแต่พ่อมัวแต่ร้องเพลงอยู่เขาก็เลยยกสำนวนอันนี้มาใช้ในการเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าใครร้องเพลงในครัวมักจะได้ผัวแก่คนที่เป็นผู้หญิงสาวๆนะคะก็ไม่อยากจะร้องเพลงในครัวเพราะกลัวจะได้สามีแก่ด้วยนะคะ ต่อไปสำนวนที่หกเป็นสำนวนที่มาจากพระพุทธศาสนาเช่นกรวดน้ำคว่ำขันนะเวลาเราไปทำบุญก็จะมีการกรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลแต่ในความหมายของกรวดน้ำคว่ำขันในที่นี้หมายถึงการกรวดน้ำแล้วชาติต่อไปเราจะไม่เจอไม่พบไม่เจอคนนี้ไม่ขอพบเจอคนคนนี้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะเอ่อเช่นเอ่อ ตัดหางปล่อยวัดคือ ตัดและไม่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 ดูแลไม่ไม่ช่วยเหลือ นะคะอย่างเช่นนักเรียนไม่ส่งงานน่ะครูตัดหางปล่อยวัดเธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธออย่างนี้เป็นต้นเราเรียกว่าการปล่อยเลยไม่ช่วยเหลือไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรอีกแล้วนะคะ หรือปิดทองหลังพระก็คือการทำดีโดยไม่อยากให้คนอื่นนั้นได้รับรู้ว่าตัวเองเป็นคนทำนะคะก็คือไม่ต้องการให้ใครมายกย่องสรรเสริญนั่นเอง อาสำนวนที่เจ็ดนะสำนวนที่เจ็ดที่มาจากตำนานนิทานวรรณคดีประวัติและประวัติศาสตร์ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองน้ำบ่อน้อยงอมพระรามกู้พารานะสอนศิลป์ไม่กินกัน พระอภัยไกรปืนเที่ยงสิบแปดมงกุฎนะคะแล้วก็ยักษ์ทักมาลิงพาไปฤาษีแปลงสัตว์ ข้างอมพระรามนะคะสำนวนที่บอกว่างอมพระรามก็มาจากเรื่องรามเกียรติ์นะพระอภัยพระอภัยก็จะมาจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะหรือฤาษีแปลงสารฤาษีแปลงสารมาจากเรื่องพระรถเมรีนะคะขณะที่พระรถนั้น ต้องถือจดหมายไปหานางเมรีที่เมืองยักษ์แต่ปรากฏว่า พระรถเนี่ยไปพักอาศัยอยู่กับพระฤาษีเพื่อสอบถามทางแต่พระฤาษีเนี่ยได้อ่านจดหมายได้เห็นจดหมายของพระรถก่อนก็เลยแปลงสารเสียนะคะก็คือแปลงเนื้อความในสารให้แต่งงานกันอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับถ้าเรามาใช้ในปัจจุบันก็คือการเปรียบเทียบกับคนที่พูดจา ไม่ตรงกับความเป็นจริง บิดเบือนสารนั้นเสียนะคะ ก็เลยเรียกว่าฤาษีแปลงสารพูดไม่จริงนั่นเองนะครับ อันที่แปด สำนวนที่มาจากการละเล่น กีฬาและการแข่งขัน เช่น สู้ยิบตา วิ่งเป็นไก่ตาแตก ว่าวติดลม ว่าวเหลิงลม สู้ยิบตาคือแม้จะสู้ไม่ได้ ฉันก็จะสู้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่า วิ่งเป็นไก่ตาแตก วิ่งเป็นไก่ตาแตกก็คืออาการตกใจนะคะ วิ่งหนีเตลิดเลย ถ้านักเรียนได้เห็นลักษณะอาการของไก่เวลามันตกใจนะคะ มันทั้งร้องทั้งวิ่งเลย เขาก็เอามาเป็นสำนวนใช้เปรียบเทียบกับ กับ กับมนุษย์นะคะ หรือว่าวติดลมก็คือว่าวที่มันขึ้นอยู่บนท้องฟ้าแล้ว เมื่อมันอยู่บนลมติดลมแล้วเนี่ย การที่มันจะตกเนี่ยยากมากนะคะ ต้องรอจนกว่าลมจะสงบนิ่ง มันจึงจะตกมาจากท้องฟ้านั่นเองนะครับอ่ะต่อไปสุดท้ายเลยค่ะ สำนวนที่มาจากสำนวนภาษาต่างประเทศ เช่นแกะดำ จุดยืน แกะดำหมายถึงคนที่ทำอะไรไม่เหมือนพวกเขา ทำอะไรไม่เหมือนเพื่อนเขา หรือจุดยืนก็คือมี มี มีแนวคิดเป็นของตัวเอง ฉันตั้งใจจะทำแบบนี้ ฉันจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับที่มาของสำนวนไทยก็จบลงด้วย เท่านี้นะคะ นักเรียนมีความสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะคะ นอกเหนือจากเวลาที่ครูสอน เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ